ดีค่ะ วันนี้พบกับรายการ Insurance Insight by TVICLICK พบกับผู้บริหารกรุงเทพประกันภัยค่ะ
ท่านนักข่าวก็ต้องถามถึงเรื่องการลงทุน นะแต่ว่า เท่าที่ดูแล้วที่ผ่านมาสองสามสองปีนี้แล้วปีนี้กับปีหน้า เศรษฐกิจคงจะ ซบเซานะครับ การเลือกการลงทุน จะมีปัญหา มากเพราะว่าเรายังไม่มั่นใจว่า อนาคตของของเศรษฐกิจเป็นยังไง นะครับ โดยโดยทั่วไปแล้วนักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ก็คาดว่า ปีนี้ เศรษฐกิจคงจะขยาย สองจุด แก่ๆหน่อยสองจุดเจ็ด สองจุดแปด ซึ่งถ้าเปรียบเทียบกับในอดีตก็ค่อนข้างต่ำ นะครับ แล้วเราก็จะดูไม่ออกว่า ธุรกิจอันไหน จะมีโอกาส ก้าวหน้าไปได้ดีกว่าทั่วไปนะครับฉะนั้นณ ณวันนี้ผมก็คิดว่า นั่งเฉยๆไปก่อน